สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ผมเอ็มนะครับพิทยาพงษ์ในรัฐหัวหน้าทีมขายประจำโชว์รูมโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์แห่งนี้นะฮะวันนี้นะครับเรามีเจ้า Altis นะฮะ หนึ่งจุดหก G ตัว Minor Change ปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ จอดอยู่ข้างผมเลยมาพร้อมกับสีใหม่นะครับ Metal Stream นะฮะเป็นสี Silver ที่โทนเข้มขึ้นจากรุ่นเดิมนะครับ ตัวนี้นะฮะราคาเปิดตัวอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านนะฮะเดินชมรอบๆคันนะครับกับ Altis นะครับโมเดลปี สองพันยี่สิบสาม นี้ครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ เริ่มจากนะฮะด้านหน้านะครับ ไฟโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมหลอดฮาโลเจนนะครับ ตัวล้อแม็ก สิบหก นิ้วลายใหม่นะครับ ที่เพิ่มเข้ามาพิเศษนะครับ ก็คือในเรื่องของ Smart Entry ฝั่งคนนั่งนะครับ สังเกตจากที่ก้านมือเปิดนะฮะจะมี สอง ขีดด้านนี้นะครับ ในส่วนของตัวด้านท้ายรถนะฮะที่มีเพิ่มเติมขึ้นมาก็จะเป็นในส่วนของเซ็นเซอร์ถอย สอง จุดนะครับ แบบเขาเรียกเป็นโซน่านะครับคลื่นแบบนี้นะฮะจะไม่เหมือนเซ็นเซอร์ถอยแบบยุคก่อนนะครับ มันจะเรียบเนียนไปกับตัวรถเลยนะครับพอพร้อมกับกล้องถอยหลังนะฮะที่คุณภาพแบบ Full เอช ดี เลยนะครับ นะผ่านมาเข้ามาแบบสังเกตได้เลยก็คือในเรื่องของหน้าจอกลาง มาแบบนี้เลยสวยๆเลยนะครับแบบใหม่ นะครับ ในส่วนของการเข้าเกียร์ถอยเนี่ยนะครับ สังเกตจากจอภาพนะ อันนี้คือเราเปิดฝาท้ายอยู่มันก็เลยจะมองข้างบนนิดนึง อ่า นี่นะครับ ลงมาอยู่ในตำแหน่งปกติ ก็จะมีการ ขยับตามพวงมาลัยนะครับ ทิศทางองศาของล้อด้านหน้านะครับ มีสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเป็นแบบมีเส้นไม่มีเส้นนะครับ มีสีแดงสีเหลืองสีเขียวคอยเตือนว่ามันใกล้ไกลนะฮะในส่วนของวิทยุนะครับ ตัวนี้นะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะฮะอันนี้ผมเชื่อม Apple CarPlay เอาไว้แบบไร้สายนะสังเกตนะครับนี่เราไม่ได้เสียบอะไรนะกด สามารถที่จะเข้า Apple CarPlay ได้เลยนะฮะใช้ฟังก์ชันต่างๆ ได้แบบสมบูรณ์นะครับไม่มีปัญหาไม่มีหน่วง นะครับไม่ว่าลูกค้าจะดูรถเป็นใช้งานส่วนตัวนะครับ หรือกลุ่มลูกค้าที่มอง ใช้งานเรื่องรถสาธารณะนะครับ เราก็มีขายทั้งสองประเภทนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ผมนะครับ เอ็มพิทยาคุณรัตน์เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า ห้า แปด นะครับ เดี๋ยวเราไปจบ รีวิวคลิปนี้ที่ด้านหน้ารถกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ที่จอดอยู่ด้านข้างผมเลยนะครับก็คืออ่า Altis หนึ่งจุดหก G นะครับทำเป็นแท็กซี่สาธารณะส่วนบุคคลนะครับสีเขียวเหลืองนะครับคันด้านข้างนี้นะครับคันอ่านี้นะครับทำอะไรไปบ้างนะครับ เริ่มจากด้านนอกนะครับ ตัวรถเนี่ยถูกทำด้วยสีเขียวเมทัลลิกนะครับแล้วก็สีเหลืองนะครับอันนี้ที่ทางโชว์รูมจะเรียกว่าสูตรหนึ่งนะครับก็จะเป็นเขียวเข้มเหลืองเข้มหน่อยนะครับต่อมานะครับการที่ทำแท็กซี่เนี่ยเราก็ต้องมีอุปกรณ์ส่วนควบนะครับก็คือจะมีตัวอ่าโป๊ไฟนะครับโป๊ไฟป้ายว่างนะครับแล้วก็จะมีอ่าตัวมิเตอร์ด้านในนะครับเดี๋ยวผมพาชมด้านใน นะครับด้านนี้นะฮะก็จะมีในส่วนของ มิเตอร์นะครับอ่ามิเตอร์แบบปริ้นใบเสร็จได้นะครับ อ่าทางด้านขวามือของพวงมาลัยเนี่ยผมแนะนำดูนิดนึงนะเราก็จะมีเรื่องของแก๊สนะครับคันนี้ติด แอล พี จี หัวฉีดนะครับขนาด ห้าสิบแปด ลิตรนะครับ อันนี้นะฮะคือสวิตช์ของตัวแก๊ส แอล พี จี นะฮะอันนี้เป็นสวิตช์ของโป๊ะไฟนะครับด้านบนนะครับอ่าเดี๋ยวก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวต้องอย่าเพิ่งไปนะครับตัวรถนะครับเราก็สเปคสำหรับทำแท็กซี่เนี่ยเราจะปูพื้นให้ด้วยนะครับนี่ฮะพื้นจะเปลี่ยนเป็น พี วี ซี นะครับจากเดิมที่เป็นอ่าผ้านะเป็นพรมนะครับก็ถูกปูด้วย พี วี ซี นะครับ มาที่ทางด้านหลังนะครับ ตัวรถเนี่ยคันนี้จะติดแก๊ส แอล พี จี ตำแหน่งการติดตั้ง นะครับเราก็จะติดไว้ที่ ด้านในนะครับเป็นถังแคปซูลนะขนาด ห้าสิบแปด ลิตรนะครับก็พอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการตัดตัว พื้นรองด้านหลังนะครับ เพื่อทำเป็นฉากกั้นนะระหว่างตัวถังแก๊สนะครับกับที่วางตัวล้ออะไหล่ก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิม นะครับอันนี้นะฮะ
เงื่อนไขนะครับสำหรับการซื้อรถแท็กซี่เขียวเหลืองนะครับ ลูกค้าต้องมีใบขับขี่สาธารณะนะครับ ถ้าประกอบอาชีพเดียวเลยเนี่ยแนะนำว่าต้องมีใบขับขี่สาธารณะอายุอย่างน้อย สอง ปีขึ้นไปนะครับ เพื่อมาประกอบการทำรายได้นะครับ ของการทำอาชีพขับรถแท็กซี่นะครับ เอกสารเพิ่มเติมนะฮะที่เหลือก็จะเป็นในเรื่องของบัตรประชาชนนะครับใบขับขี่ทะเบียนบ้านอ่า book bank นะครับและที่ขาดไม่ได้นะครับ ออกรถเนี่ยแท็กซี่ต้องมีคนค้ำประกันหนึ่งคนนะครับ ต่อเดือนเนี่ยถามว่าค่างวดอยู่ที่ สองหมื่น บาทก็จริงนะครับ แต่ผู้ค้ำเนี่ยไม่จำเป็นต้องรายได้ถึง สองจุดห้า เท่าของค่างวดก็เอามาค้ำได้นะครับ อยู่ประมาณ สองหมื่น ก็มาค้ำได้แล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ วันนี้เนี่ย ผมก็ขออนำชมเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้ในส่วนที่ว่าเดี๋ยวมีแต่งเรื่องความสวยงามคันถัดไปนะครับ มีสเกิร์ตมีไฟตัดหมอก มีชุดแต่งอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะนำมานำเสนอให้กับลูกค้าลูกค้าทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้ยังไงผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สนใจยังไงติดต่อเข้ามานะครับ ที่ผมนะครับพิทยาคุณรัตน์เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า ห้า แปด นะครับ กด subscribe กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ